ลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องคนค้ำและเงินดาวน์นะคะ มาที่ PPK จบทุกอย่างเลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์ออกรถ 1,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าจะเป็นเจ้าของกับรถที่ออปชั่นหลักล้าน เพียงรายได้แค่ 16,000 บาทเท่านั้น ได้รับรถ Nissan Almera เครื่อง 1,000 เทอร์โบตัว VL ท็อปสุดคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะจ๊ะ ได้กระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบ V version นะคะ ไฟหน้า LED มีไฟ daylight ตัดหมอกให้ครบ และได้แม็กเดิมเหมือนออกป้ายแดงพร้อมกับยางปีใหม่ 2025 เลยนะคะ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศากระจกปรับพับไฟฟ้า และมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคะ มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ และแต่งสปอยเลอร์หลังมาให้เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถเปิดท้ายได้กับกุญแจรีโมท สามารถเก็บของและสัมภาระได้เยอะมากๆ และใหม่สะอาดที่สุดไปเลยจ้ะอย่าลืมนะคะ คันนี้รถปี 2022 แต่ไมล์น้องวิ่งไปแค่ 30,000 กิโลเท่านั้น มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะคะ มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ได้เกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ภายในกว้างสวยหรูและใหม่มากๆเลยนะคะ ได้เบาะผ้าสภาพไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้ถึง 2 ใบเลยทีเดียวนะจ๊ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังที่เบาะกว้างที่สุดเลยนะคะ นั่งได้สะดวกสบายไม่แออัดเลยนะคะ เครื่องยนต์ใหม่ใสสะอาด เครื่องเดิมน็อตเดิม คานเดิม แผ่นกันความร้อนเดิมๆนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ได้เครื่อง 1,000 เทอร์โบนะคะ สภาพทุกอย่างเดิมๆและใหม่มากๆเลยจ้ะ ถ้าคุณสนใจซื้อรถกับเราตอนนี้ คุณจะได้ทั้งประกันภัย ค่าจัด ค่าโอน ค่าดำเนินการ เพียงราคา 445,000 บาทเท่านั้น ผ่อน 7,800 บาทตลอดสัญญาเลยนะคะ สนใจโปรโมชั่นนี้เพียงแค่ลูกค้าแคปหน้าจอทางฝ่ายขายได้เลยนะคะ